ตบตบได้ถ่ายคลิปยัง ตบตบตบ ตบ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 มัน เอาเอาเอา เอา เอา ตอนนี้ ใครไม่รู้เป็นคนนำ
ป๋องนำครับเออตบไปตบซ้ายตบขวาเออตบตบ ตบไหม อันนั้นก็ขี้แยเนี่ยขี้แยเนี่ยขี้แย อันนี้ก็ คอยตบมือตบ
เอาตบตบตบ
ปุ๊กอย่าจับมันดิปล่อยมัน เออเอาตบตบตบตกใจ เอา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  นี่ก็แย
ตอนนี้
ชอบแยชอบแกล้ง
มีคนนำ
เออเออเออ
เอาจริง เอาจริงขอพักก่อน ปังขอพักก่อนนะคะ
เฮ้ยไหนเว้ย ไหนเว้ย ไหนเว้ยเลียมือแป๊บเลียมือแป๊บเดี๋ยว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 เอามาเดี๋ยวเอามา
พักก่อน
พักก่อนพักยก
พักก่อน